สบายดีเนาะพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของดำเมืองชนเนาะพี่น้อง คลิปนี้บ่าวดำจะ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเนาะการลกกามือตำอิด อยู่หน้าของบ่าวดำเนาะคือหน้าอยู่เมืองชนเนาะพี่น้องหน้าอยู่ ข้างครัวหาดน้ำปั่นนี่เนาะ คือฝนตกหลายเมื่อคืนนี่พี่น้องแต่ว่า บ่แห้งบ่ได้เนาะแต่ว่าตกโดนโดนตั้งแต่พุ่นแหละแต่12โมงกลางคืนจนเท่า6โมงเช้าเนาะ ผู้ที่ตื่นมากะ <laughs> มีน้ำเนาะพี่น้องมีน้ำอยู่ แถวไหนากับบัวลายไปได้ตรงเนาะ มีแต่แถวลุ่มพุ่นแหละทางล่างหาดน้ำปั่นเนาะแต่ว่าแถวนี้ก็บ่มีดอก อยู่ตะกานี่ก็แม่นยัง ได้ดูดน้ำซะเนาะพี่น้องตอนนี้ เอาไหมเอาไหมเอาไหม พากันลิ้นน้ำ ดูดน้ำซะเนาะพี่น้องเพิ่นว่ามัน อันนั้นมันพอดีเหนียวเนาะฝนตกน้อยเลยมันเฮ็ดพอดีอัน ให้ดินขี้ต้มนี่มันเหนียวแล้วมันติดกะเนาะแล้วก็ดูดน้ำใส่มันหลาย จังลกง่ายเนาะกะก็ ลกบ่ได้ด้นบ่ได้ประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงเนาะพี่น้องมาฮอดนี้แล้วแป๊บเดียว คือหน้าแต่ทางนั้นเนาะทางกลางนี่แม่นห่าง มีแม่น้อยเนาะบ้านโนนขู่กับเอื้อยเปรมเนาะมาลก ตะมิดว่าได้หลายคนอยู่เนาะมาลกแต่ว่าเพิ่น พอดีฝนตกเมื่อคืนนี่แล้วก็เขาเจ้าไปลกกะเขาเจ้าเนาะ เกี่ยมดำนา ไทยกับข้องฝ่าข้องพ้นพี่น้องเอ้ยตั้งเท่าได้จิตเท่าได้เดือนเนาะ เป็นเดือนกว่าพุ่นแหละหาฝนนี่นะ บ่ตกจักเทื่อ พอตกมาแล้วก็ พากันกะเกียมเนาะพี่น้องลกกะสนั่นเลยแหละ ส่วนบ่ดำเนาะพี่น้องก็จะกะเกียม ไถนาแม่นเนาะเพราะว่ารถไถคันเดียวเนาะ เดี๋ยวมันบ่ทันมื้ออื่น เดี๋ยวน้ำก็สิมืดก่อนเนาะเราต้องไถมันก่อนแหละ มื้ออื่นค่อยขาดแล้วก็ดำเนาะเพราะว่าคนเราก็น้อยเนาะ
นี่เนาะพี่น้องค่ะแรงเฮาก็สิได้มาดำนาเนาะ ดำนาแรงเพราะว่าตอนเช้าเฮาบ่มีกาเนาะลกกาได้ร้อยหนึ่งเนาะพี่น้องสามคนแม่น้องนิวแล้วก็แม่ยาแล้วเขาเจ้าว่าลกได้หลายร้อยเติบแล้วเนาะเฮาก็สิมาดำเพราะว่ายันบ่ทันน้ำเนาะพี่น้องฝนตกก็บ่ได้แห้งเนาะผู้ดีหงิๆแต่ว่ามื้อคืนนี้แห้งเติบเนาะแต่ว่ามันโพงเนาะพี่น้อง ก็เลยว่ายันน้ำมันบ่อยู่ด้นเฮาก็เลยว่าสิมาดำก่อนพอนิสาขาดสีหาหายเนาะ ดำนาขาบแรง ดำนากับดำนาแคมทางเนาะพี่น้อง นี่ไกลๆกับหาดน้ำปันนี่แหละเนาะ พี่น้องดำนาแล้ว ปักกกคำอิดเลยปีนี้
แล้วก็ได้หายที่ซองเนาะพี่น้อง แล้วก็แล้วหายหนึ่งคุดแจ้น้ำกับบ่ทันทำมาทางนี้ดำแล้วแล้วเนาะ <laughs> หน้าแคมทางบ่ได้คุดแจ้พี่น้องเอ้ย ขาด สี่หายห้าหายเนาะห้าหายเนาะไอ้แคมทาง เดี๋ยวก็ ขั้นดำแล้วก็ขาดอีกเนาะรอบแรกพี่น้อง
อะไรก็ว่า อยากเขาก็ แล้วเจ้าหมูลงตัวยังบ่ลงเขาก็เจ้า ลาดมันออกใกล้ๆอย่าให้มันไปไกลมันจังแลนไล่
นี่เนาะพี่น้องแล้วอะไรซองไห <laughs> บริษัทขาดไว้หาให้ คันบ่ได้แม่ตุยศมาซอยก็คือสิยังบ่ได้แล้วดอกซองไหกะ ไหที่สาม
คือว่าไหวเนาะ ใช่แต่มันอ่อนเนาะ ขนาดวานฝนตกไหว มันคือไทยเถิงเอา ดำนาพัง จักงามขนาดโล
คำคอยเลยพี่น้องเอ้ยตะเวนต่ำลงแล้วเนาะ ดำอีกบ่พอคืบสองคืบก็ตกดินแล้วตะเวนก็ <laughs> ใครแต่ได้มาตู้โยนมาซอยเนาะม่านแล้วมื้อนี้ <laughs> คนตะวิดพี่น้อง มือปัก
กลางฮะ น้อยนะ โดย 200 ไปเก่าร้อยสาว ไปละ ไปละ เอา
พี่น้องได้หาหายแล้วเนาะ หายที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าเก้าหาย คือสิ คำพู้นแหละ
เจ้าเข้าเจ้าเข้าทำนะ <laughs> คุมงานพี่น้องวันนี้ ได้สิลงดำนะเพิ่นเนาะทำระยำมาแล้วเนาะ <laughs> โอ้พอดีดำมวนพี่น้องเอ้ยเบิ่งขี้ต้มเลยเนาะ คักแท้ ป้าตัวพี่น้องเหลือลายแค่ย่อย เมื่อยแห้งทั้งเมื่อยทั้งมวนพี่น้องเอ้ยดำหน้ามือตะบิดมื้อนี้
คือสิได้เก่าให้ที่ให้เป็นพี่น้อง
บรรยากาศพี่น้อง ห่อนแห้งพี่น้อง ฝนคึมๆอยู่เนาะ แต่ว่าบ่มีแดด <laughs> พอดีมวนดำกะแต่ว่าฮ้อนฮ้อน จะสิลงดำนาเนาะพี่น้อง งามคือกะพี่น้อง เป็นกีบบางใหญ่บางใหญ่ ดำนาแรงพี่น้องเอ้ย ใส่ทรงกระย่างน้ำหมูพี่น้อง
เราบ่ดำบ่มาอุบนิ้ว
ฮ้อนคักเลย ใส่แต่ใส่สูงมา
ใกล้ๆทางมากับพวกควันเนาะพี่น้องถ่ายคลิปพี่น้อง แล้วก็ว่า เห็นยังว่าไปใส่กับบ่ได้ป้า
ถ่ายคลิปนี่ทำอาหารตั้งของ ขาดบ่ได้ถ่ายตลอด อาหารเช้าอาหารแลงอาหารเที่ยง อาหารเที่ยงอาหารแลง นี่เนาะพี่น้องแล้วแล้วเนาะ ตวิทว่าสิได้ไต่ไฟดำเนาะแต่ว่า พอดำไปดำไปก็ห้อมเขาห้อมเขาเนาะก็แล้วไปเอง <laughs> ได้ซ้ำนี่เนาะพี่น้องมื้อนี้ หน้าให้หน่อยภายใกล้มากะ บอกว่าสะอ้อนให้หน้าเนาะ เพราะว่าหน้าให้หน่อยแล้วมันดำมวน นี่เนาะพี่น้อง สำเร็จเสร็จสิ้นเป็นทีแฮมห้อยเนาะภาคหนึ่งยังแต่ สองไห้ภาคนี้เนาะพี่น้อง สองไห้ตัวนี้ตัวน้ำบ่หลายก็เลย ต้องหยุดก่อนเนาะ ถ้าฝนตกอีกเนาะมื้ออื่นก็น่าจะได้ดำภาคอัน ข้างหานน้ำปั่นเนาะ ทางนั้นเนาะมีน้ำอยู่แต่ก็บ่หลายไห้ปานใดดอก ก็โอเคเด้อพี่น้องเด้อก็ฝากพี่น้องเนาะ ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้บ่าวดำคือเก่าเนาะ ส่วนคลิปนี้ก็บ่าวดำสิจบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุญขอบคุณพี่น้องสู่ผู้ชมเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมแต่ต้นจนจบเนาะ ท้ายสุดบ่าวดำขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง